สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับช่างปอม วันนี้ผมพามาดู งานประกวดปลาคาร์ฟครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังเดินหาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เดิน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  เดินไปเรื่อยๆครับ หายากซะจริง เจอแล้วครับ งานจัดอยู่ชั้นหนึ่งนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ คนก็กำลังทยอยมากันนะครับ งานไม่รู้ว่าจัดกี่โมงนะครับ เพราะว่าไม่มีป้ายบอกเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถรู้ได้ว่างานจัดกี่โมง เริ่มกี่โมง ปิดกี่โมงนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินมาที่ชั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ งานมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เขาจัดมาวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 ก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ผมได้มีโอกาสมาดูวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เขาก็น่ากำลังจะให้คะแนนน้องปลานะครับ มีทั้งปลาเล็กแล้วก็ปลาใหญ่ ปลาใหญ่จะอยู่ในโซนนี้ครับ ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้เข้าครับ เหมือนว่ากำลังจะให้คะแนนน้องปลากันนะครับ แต่ว่าพยายามมองหาป้ายแล้วก็ไม่เห็นมีป้ายอะไรบอกเลยนะครับว่า จะจัดกี่โมงหรือเริ่มต้นงานกี่โมงก็ไม่อาจทราบได้นะครับ เดี๋ยวลองดูไปก่อนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน ใส่ถุงแบบนี้ก็จะเป็นปลาเล็กนะครับ ก็ จะประกวดอยู่น่าจะเป็น2ประเภทนะครับ อาจจะเป็นโกซันเก้แล้วก็เป็นนอนโกซันเก้นะครับ ตอนนี้งานน่าจะยังไม่เริ่มครับ เดี๋ยวเราไปเบรกกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นหนึ่งเลยครับ มองไกลๆก็เหมือนจะมีคนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะให้คะแนนไปเรียบร้อยแล้วว่า ปลาตัวไหนได้ รางวัลไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนเข้างานนะครับ หน้างานก็จะมีการ ขายของนะครับ ของต่างๆที่เกี่ยวกับบ่อปลา มีปลาโชว์ แล้วก็ มีน้องปลาจากฟาร์ม2ฟาร์มมาให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลปลาคาร์ฟนะครับ สวยงามครับ สีสันสดใส น่าซื้อจังเลยครับ ท่านใดสนใจฝากผมซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะให้คะแนนกันเสร็จแล้วนะครับ ปลาตัวไหนได้รางวัล เขาก็จะออกใบรับรองให้ แล้วก็มีถ้วยรางวัลให้ครับ ผมเห็นรางวัลก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะได้หลายตัวอยู่นะครับ เขาแจกหลายประเภทครับ ครับ ก็หลังจากนี้ชมวิดีโอน้องปลาแบบเพลินๆแล้วกันนะครับ เพราะว่านอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับงานนะครับ ชมปลาแบบเพลินๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้โซนปลาใหญ่นะครับ ก็ เปิดให้เข้าชมแล้ว เรามาดูบ่อแรกกันเลยครับ โอ้โห มีแต่ออกซิเจนครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกับผมใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ